นี้ก็แพงอยู่ ใช่ค่ะ ที่บ้านทำธุรกิจโรงเรียนนะคะ คุณแม่ชื่อตุ่มนะคะ ขอบคุณสำหรับมงกุฎหัวใจนะคะ คุณแม่ชื่อตุ่มค่ะ ผมยาวใช่ แต่ตอนนั้นน่ะตัดพร้อมกับลีน่าเลยนะ ตัดทรง wolf cut เท่ากันเลย แล้วก็ยาวเสร็จแล้วลีน่าไปตัดอีกตอนนี้ลีน่าก็เลยสั้นกว่าแม่ โรงเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะคะ พิกัดสร้อยคอ สร้อยคออันนี้ของ Hermes อะค่ะ หาได้ตามที่ร้าน Hermes เลยค่ะ แต่ว่ามันจะแพงนิดนึงนะคะ เล็บจึ้งมากเลยเหรอ หนูชอบเหรอ แม่ว่ามันออกจากแก่ๆไปนิดนึงอะเด คุณแม่อายุเท่าไหร่ คุณแม่5 ธันวานี้47ค่ะ ชื่อแม่ตุ่มนะ แม่ตุ่ม <laughs> เรียกยากใช่ปะ <laughs> สอนกรีดอายไลเนอร์หน่อยค่ะ กรีด ไม่เป็นอยากกรีดแบบนี้ โอเค วิธีการนะที่ง่ายที่สุดนะ ให้สมมุติเรามีกระจกนี้ใช่ป่ะ แม่นะ ตอนแรกๆเลยนะ แม่จะใช้แขนเราวางไปที่กระจก มือมันจะไม่สั่นใช่ป่ะ เราวางปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เงยอย่างนี้ แล้วเราก็กรีด ตรงตั้งแต่หัวตาค่อยๆไล่มาไม่ต้องกรีดทีเดียวอย่างนี้นะ คือแบบเราค่อยๆจุดจุดจุดไล่ตรงให้ชิดขอบตานะ อย่าไปขีดข้างบนให้ หนังตาข้างในที่มีขนนะ ตึ๊ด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 ไปใช่ไหมคะ พออยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ปุ๊บขึ้นอย่างนี้ค่ะ แต่อย่าเอามาอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาอย่างนี้ปุ๊บอะตรงนี้จะหนา ตรงนี้ควรจะบางที่สุดตรงปลายอะเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆระบายไปทีละนิดนิดอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ ไม่ยาก ปุ๊บ อย่างนี้ไปนะคะ คุณแม่อย่าลืมไปดูคลิปในช่องหนูนะคะ หนูลงเกี่ยวกับแม่แล้วก็ลีน่าด้วย ได้เลยค่ะน้องเดีย เดี๋ยวแม่จะเลื่อนๆดูนะคะ โรงเรียนพี่ลีน่าให้ทำเล็บด้วยใช่ ให้แต่งตัวอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้อยู่ในขอบเขตที่สุภาพ ผมอะไรก็ได้ ย้อมผมอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เรียนประมาณสอบ4วิชาก็คือเลข อังกฤษวิทย์คณิตแค่4วิชา แม่ว่าคอนเซปต์ของโรงเรียนนี้แม่ชอบนะ โรงเรียนนี้คอนเซปต์ดีมาก แต่ว่าสิ่งที่แม่ไม่ชอบแม่ต้องบอกตรงว่า สิ่งที่แม่ไม่ชอบก็คือว่านักเรียน คือนักเรียนกับสถานที่มันค่อนข้างที่จะแออัดมันจะไม่เหมือนกับโรงเรียนที่เราเรียนทั่วๆไปที่แบบว่ามีแบบลงมาพักเที่ยงมีสนามเด็กเล่นเดินมาลงอาหารนู่นนี่อย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าที่เนี่ยจะแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นตึกออฟฟิศเช่าอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะห้องมันก็จะแบบเป็นแบบห้องห้องห้องแล้วเวลาพักมันก็อยู่แต่ในห้องกินข้าวก็อยู่ในห้องไงมันไม่ได้ออกมาแบบ relax ข้างนอกอันนี้คือสิ่งที่ทำให้แม่ไม่ชอบแล้วมันก็มีผลกระทบต่อจิตใจของนักเรียนนะที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทำให้เขาแบบลงกับใครไม่ได้ระบายกับใครไม่ได้เขาก็ลงกันเองมันก็เลยทำให้สังคมของ นักเรียนที่อยู่ในเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่า แม่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากอันเนี้ยเนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดปรับตรงนี้ได้นี่จะดีมากเลยอะก็คือ concept ของ การเรียนการสอนดีมากเลยเด็กๆถ้าเกิดว่าเด็กๆนะไม่อยากที่จะแบบสอบเยอะๆของหนูอะต้องสอบที7-8วิชาใช่ป่ะอันเนี้ยสอบ4วิชา แค่นั้นแล้วก็สอบเฉพาะ scope ที่สำคัญอันเนี้ย แม่ว่าดี แต่สังคมไม่ดีไม่โอเคเลยจริงๆ เด็กบูลลี่กันเยอะมากแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรแบบเนี้ยโอ้ จริงๆจริงๆ ขอบคุณนะคะ แม่พี่ลีน่าสวยมากขอบคุณนะคะ ทำไมแม่ถึงยอมให้ลีน่าแต่งหน้าคะแม่สู้ไม่ได้ค่ะ <laughs> คือแบบว่า คือมันไม่ใช่อยู่ดีแบบยอมให้แต่งหน้าเลยนะคือแม่เป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าชอบแต่งหน้าใช่ป่ะเออไปทำงานก็แต่งหน้าเขาก็จะแบบแต่งของเขาตั้งแต่แบบ4 ขวบเขาก็เหมือนภาษาเด็กๆอ่ะอ๋อเด็กชอบใส่รองเท้าส้นสูงเห็นแบบแม่ใส่รองเท้าส้นสูงก็อยากใส่ด้วยก็เป็นเอ็นดูเนาะเด็กธรรมดาก็ชอบทำแบบนี้ก็แอบเอาลิปสติกมาทาทาตลกตลกบ้างแบบเขาก็คิดว่าเขาทำสวยสุดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ตลกสำหรับผู้ใหญ่อะเนาะเขาทำอย่างนี้มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราคุ้นชินกับตรงนั้นไงแล้วเวลาเขาแต่งอะพอเขาเริ่มโตเขาเริ่มเป็นวัยรุ่นใช่ป่ะมันก็เป็นธรรมดาเขาก็เริ่มแบบนิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะ คือเพื่อนๆเขาก็เป็นคือเพื่อนหลายๆคนน่ะเขาก็เป็นเหมือนกันมันก็แต่งนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าค่อยๆยอมรับเขาอะค่ะเพื่อนๆเขาก็แต่งเหมือนกัน แต่เรื่องที่แม่งงมากคือการทำเล็บเพราะว่าแม่รู้สึกว่า สำหรับการต่อเล็บเด็กอายุ10 ขวบเนี่ยแม่รู้สึกว่า มันสมัยแม่มันไม่มีแล้วมันแบบ มันแม่ยังไม่เคยเจอแบบนี้ไงแต่ว่าพอแม่เห็นน่ะเพื่อนเขาต่อคนนู้นต่อคนนี้ต่อที่โรงเรียนต่างๆต่อในวัยเดียวกันแม่ก็เลยแบบว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวนี้แบบสังคมเด็กมันเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแม่ก็โอเคได้ ตราบใดที่แบบเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่แบบ มันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ <coughs> คุณแม่ทาลิปอะไรเหรอคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พอหนูกรีดแล้วมันค่อยๆหนาขึ้น <laughs> เรากรีดตรงนี้ครั้งเดียวพอ ตืด พอมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม พอเรากรีดตรงนี้ปุ๊บแล้วอ่ะ ให้เราค่อยๆเติมตรงข้างล่าง แค่นี้พอ แต่ไม่ต้องไปเติมข้างบนนะ แค่ตรงเนี้ย เติมข้างล่างนิดเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะ เราใช้แบบว่า ที่ระบายที่เป็นแบบแบนๆนะ ทาใต้ตาตรงเนี้ยจะเลิศมากอะ ตรงเนี้ย นิดนึง เนี่ยนิดนึง หูจะเลิศเลย ไม่กรีดตา แค่ทาตรงเนี้ยก็ดีแล้ว ประมาณนั้น ลีน่าอยู่ประเทศอะไร ประเทศไหน อยู่ประเทศไทยค่ะ คุณแม่ทาลิปอะไร เดี๋ยวก่อนนะ ลิปเหรอที่แม่ติดมาเนี่ย แม่ติดมาคือจะเป็น2อัน แม่เคยบอกไปแล้วล่ะ แม่ใช้ของนา เฮ้ย พูดชื่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ลิปกระต่าย นะคะ
อายไลเนอร์วิธีชัดนะ
<laughs> เอาแอบดูอยู่เหรอ เนี่ยแอบดูอยู่ แล้วบอกขอดูเมนแล้วก็ไม่ให้ดู ลีน่าขึ้นมัธยมหรือยังจะขึ้นแล้วค่ะ แล้วนี่มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายตังค์แล้ว
ไป It's that pretty girl man to this that to this It's that pretty girl man to this that to this.
คุณแม่ทำหัตถการอะไรบ้าง ก็โหไม่ค่อยไม่มีเวลาเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องที่บ้านนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำหรอกเครื่องแบบว่า ซื้อมาเป็นแบบเหมือนร้านหมอเลยอะที่แบบมีแบบเป็นแบบสครับ มีเป็นไอออนโต มีอะไรแบบนี้ เออ นั่นแหละชอบค่ะ
It's that pretty girl man to this up to this up. โอเค
เด็กใช้คำว่าหัตถการน่ะ แสดงว่าเขาแบบมีความรู้ภาษาไทยดีมากเลยนะ ไม่น่าใช่เด็กอายุ10 11
อะไรคือหัตถการ
หัตถการก็คือเป็นคำศัพท์สูงนะ
What is it?
เห็นไหมลีน่ายังไม่รู้เลย
เราไม่เก่งภาษาไทย เราเก่งอังกฤษ
เขาอยากได้พิกัดเสื้อ
อันนี้ไม่รู้ <laughs> ซื้อมาเป็นชาติแล้วแต่ว่านี้
อันเนี้ยซื้อที่ตลาดนกฮูกค่ะ
โอ้อันนี้มัน
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเราชอบไปมันเห็นแบบนี้เพราะมันสวยดี
อันนี้ไม่แพงนะ อันนี้150เอง
ใช่แต่ว่าไม่รู้แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สั่งออนไลน์ได้เหรอ
แต่ว่าแม่เห็นที่สยามก็มีขายนะ แต่กี้ที่เราเดินผ่านมาก็เห็นมีขายอยู่ในลีโด
อืมเห็น
ส่วนอันเนี้ยมันไม่ใช่ของ H&M หรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้อันนี้ของอะไรเหมือนกันค่ะ
แบบ อันนั้นคือแบบซื้อมาสั่งตามช็อปอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาประมาณ2 ปีแล้วตั้งแต่อยู่ดรุณพัฒน์อะแม่ นานเวิบนานเวอร์นะคะ
แม่สอนมหาลัยค่ะ
แม่ให้ลีน่ามีแฟนยังคะ คือแม่ลีน่าไว้ใจลีน่าว่าแบบ คือถ้าให้พูดตามตรงนะ คือคนอื่นนะที่รู้ไหมว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ให้มีแฟน เพราะว่าเขาไม่เหมือนไม่ค่อยไว้ใจลูกอะที่แบบกลัวลูก แม่รู้กับลีน่าอยู่แล้วว่า เอ้ยแม่ลีน่ารู้ว่าลีน่าไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะไปทำอะไรอย่างนั้น คือลีน่าก็ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว เออเราแบบเมื่อลีน่าก็เลยแบบโอเคอะไร
เขาเป็นคนขี้เลือก คนมาจีบเขาเยอะ แต่ว่าเขาขี้เลือก อันนั้นก็ไม่ อันนี้ก็ไม่ อันนี้เพื่อนเขามีแฟนกันไปหมดแล้ว เพื่อนเขาอะมีเขาคนเดียวไม่มี ถามว่าทำไมไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาจีบ มีคนมาจีบเยอะ แต่ว่า อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อย่างเลือกเยอะต้อง
มันไม่หล่อ
ไม่แม่จะบอกเห็นไหม <laughs> แม่จะบอกว่าต้องเอาหล่อๆต้อง ไม่ต้อง
ห้ามบอกนะว่าสเปคยังไงห้ามพูดสเปคไม่เอาเดี๋ยวเขาก็ทายถูกว่าใคร
<laughs> โอเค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 
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
เขามีสเปคของเขาที่แบบต้องอย่างนี้
ห้ามบอกนะ
ต้องอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบมันไม่มีหรอกในโลกเนี้ย <laughs>
มี ก็คนนั้นอะ
นิสัยหายาก
ดี
ภายนอกอะหาได้เยอะแยะแต่นิสัยอย่างนั้นอะหายาก
ดีคนนั้นน่ะดี แต่ลงเปลี่ยนไปมาบางครั้งก็ชอบเขาบางครั้งก็ไม่ชอบเขา
เนี่ยเป็นคนที่แบบขี้เบื่อ
ใครน่ะ
เขาบอกว่าขอพิกัดอะไรนะสร้อยเหรอ
No.
คุณแม่ลีน่าเป็น ไทยผสมจีนค่ะแต่ว่าจีนน้อยมากไทย75%จีน25จีน25
25เลยเหรอ
ไทย75จีน25
25เลยเหรอ
เออ
แล้วดูไบหนูกี่เปอร์เซ็นต์อะ
ยูไม่รู้แล้ว ลีน่าเปิดเทอมวันจันทร์หน้าค่ะ
จะบอกว่าแอบชอบใครตอนผู้ติดตามถึง100 ล้าน
บายบายค่ะน้องติม
จะบอกตอนผู้ติดตามถึง100 ล้านจะบอกว่าเคยแอบชอบใครถ้าผู้ติดตามถึง100
<laughs>
ล้าน เราไม่อยากพูดอะเราอายอะ
อี
ไม่แต่เราไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นเขาแค่แบบ อะไร ฮะ like
บายบายค่ะน้องติม
I don't know, bro.
เหมือนหนูเคยเห็นพี่เลย
จริงเหรอ แต่ว่าไม่ชอบเขาแล้วอะแบบไม่ใช่คือแบบ มันแล้วแต่อารมณ์อะเนาะ
เออ ไม่ได้คลั่งอ่ะแค่แบบเออก็ดูดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คลั่งอะ Like he's like no, but like I don't like him.
คุยก็คุยไม่คุยก็ ไม่เป็นไรอย่างงี้ใช่
Yeah, but like I don't
ลุกไหนวันเนี้ยลุกไหน
ไม่รู้อะ
ลุกมั่ว
Bro, don't do that to my hair.
ๆขอบคุณนะคะสำหรับกิฟต์ค่ะ
นี่เราเป็น Swiftie ไหมเป็นอยู่
ขอบคุณนะคะที่ดูคุณแม่กับลีน่าทุกวันเลย ใช้สกินแคร์อะไรเดี๋ยวไปบอกในคลิปนะคะ เป็นรุ่นพี่มั้งใช่ไหม ไปได้แล้วเขาไล่แล้ว
อะไรรุ่นพี่
ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่หรือเปล่า <laughs>
เราแอบชอบสองคน ที่เราไม่คือเรามีความสนใจ มีคนนึงเป็นรุ่นพี่ แล้วอีกคนนึงก็เป็นรุ่นพี่ อีกคนนึงก็เป็นรุ่นเพื่อน โอเค
ตกลงกี่คนกันแน่เธอ ส่วนใหญ่คนที่ลีน่าชอบแบบตัวเล็กแค่นี้
ไม่ใช่ตัวเล็ก คนนั้นที่คุยอยู่เขาตัวสูง
โอเคโอเคไปไปไปเข้าใจแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบ
แล้วมันโรงเรียนเก่าอะ
เออนั่นแหละนิสัยดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือฟังนะ
ตัวอย่างเงี้ย
โรงเรียนเก่าลีน่าเคยแอบชอบคนที่ตัวเตี้ยมากแบบเตี้ยมากโรงเรียนเก่าอะคือแบบตรงแบบ
อย่างนี้เลยเหมือนแม่กับลูกอ่ะ
ใช่ คือตอนนั้นอะเคยไปตีแบดด้วยกันด้วย แต่ว่ามันคือตอนโรงเรียนเก่า อะ It's like โรงเรียนเก่าอะ แต่ว่าโรงเรียน
ตอนนี้เขาก็ยังทักเธอมาอยู่นั่นแหละ
แต่ฉันบอกเขาไปแล้ว
เอาไปบอกเขาทำไมล่ะ
หนูไม่ชอบเขาตื้อ
เขาก็แบบเราเป็นเพื่อนกันเราก็คุยกันได
He did so bad to me.
้
เลียบอกคนนั้นไปแล้วอะค่ะ
ไปไปไป
Then
let's go ลุก ลุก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  ลุกค่ะลุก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  อ่าเร็วไป งั้นเดี๋ยวแม่จะพูดเอง
This that pretty girl march this up march this. Thank you. Thank you. คุณเทกี้ พาไปดูโรงเรียนไหม เราจะพาไปดู โรงเรียนกัน มามา พาเพื่อนไปดูโรงเรียนได้ไหม พาเพื่อนไปดูโรงเรียนได้ แป๊บเดียวพาเพื่อนไปดูโรงเรียนได้ไหมใครอยากเห็นโรงเรียนไหม ทุกคนใครอยากเห็นโรงเรียนไหม แป๊บเดียว ตามมานะ ทุกคนใครอยากเห็นบ้างเราจะพาขึ้นไปโรงเรียนลีน่าอยู่ตรงสยามนะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปนะคะ รอแม่ลีน่าอุ๊ย คุณไหมตรงเนี้ย
จะไปก็กดลิฟต์สิครับคุณ
3 7 7อยากขึ้นบันไดเลื่อนอะ Oh my gosh girl girl I'm being gay
แบตแม่จะหมดแล้ว ชาร์จแบตก่อน ไปไปเร็วครับครับครับ
Oh my gosh เอาชั้น9ไหม
แล้วแต่
เอาชั้น9ก่อน
อ๋อชาร์จแล้ว ถอดเคสมาชาร์จเดี๋ยวนี้
นะคะ International ต้องถอดเคสอะ
ต้องถอด
มาแล้วมาแล้วเราจะพาไปดูโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนตอนปิดแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนลีน่าอันนี้คือโรงเรียนอินเตอร์นะคะ เป็นโรงเรียน international ของลีน่า อันนี้เป็น World Inter ก่อน อันนี้คือ World Inter นะคะ ก็คือนิวตันนะคะ นิวตัน อันนี้ก็คือ Version International School นะคะ ใช่ มีหลายครั้ง คืออันนี้ก็จะเป็น World International นะคะ ซึ่งจะมีข้างหลังนะคะ จะมีเซเว่น Amazon อะไรอย่างงี้นะคะ อุ้ยอุ้ย ยังมีคนอยู่เลย ยังมีคนอยู่ แล้วก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Welcome back to เราสองคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Newton Welcome back นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Welcome back นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อันนี้ก็คือ ทุกคนคุณไหมตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งของ จริงๆมันเป็นที่นั่งของนิวตัน ได้ แต่ว่าคนอะจะชอบแบบ ไปแบบนั่งกันนะ ซึ่งมันเป็นของนิวตันเนาะคนก็คิดว่ามันเป็นแบบคนนั่งได้นะคะ เราต้องเงียบนะคะเพราะ ตกใจนึกว่า
โรงเรียนปัจจุบัน
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปอุ้ยไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้
เห็นเหนียงเห็นเหนียง
เฮ้ยเปิดเทอมวันแรกหนูจะใส่ชุดนี้ไป
ไม่ขึ้นได้เหรอลูกมันปิดแล้วไม่ใช่เหรอคะ จะขึ้นไปทำไมล่ะมันปิดแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละจะขึ้นทำไม
แล้วให้ทุกคนดู
มันไม่เห็นอะไรเลย
เห็น โอเคทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงที่ Who's that like
แม่อิ่มมากเลยอะทีหลังแม่จะไม่กินแล้วนะอันเนี้ย อิ่มแบบทรมาน
ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เรียนพละ นะคะ นี่มันมืดนะ เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เรียนพละนะคะแต่ว่าตอนนี้มันปิดแล้ว ลีน่าก็จะเรียนพละตรงนี้นะคะตอน บางวันก็คาบแรกค่ะ แต่ว่าเรียนอยู่ที่ The Essence แต่เราจะพาไปดู แต่ว่าจะบอกว่ารปภ.ที่นี่ดุมาก ตอนนั้นน่ะเพื่อนหนูอ่ะ แม่ เขาแบบปีนใช่ป่ะแล้วแบบ อันนี้นิวตันนะคะ อันนี้นิวตันฝั่งมัธยมนะคะ ฝั่งมัธยมค่ะ ตอนนั้นเพื่อนนีน่าแบบขึ้นอะไรไม่รู้มันปีนนู่นแล้วแบบโดนจดอ่ะ มันดุอยู่นะรปภ.แต่ว่า เราไม่เคยโดนอะไรเลยคือเราไม่เคยโดนเลยแบบไม่เคยโดนในชีวิตเลยไม่เคยโดนจดไม่เคยโดนอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบเราไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ
แม่อยากไปนวดอะแม่ปวด
ทุกคนรู้ปะที่โรงเรียนลีน่าไม่มีชั้น15เอ๊ะไม่มีชั้น 13 Just that pretty girl มใช่ไหม
มี
มันจะไปชั้น14เลยเพราะว่าเขานับถือว่า
คือจะขึ้นมาทำไมเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลย
14 โอ้ยมันเห็น
มันเห็นแต่บันไดเลื่อนเนี่ย
นี่ไง
เห็นแบบมืดๆอย่างเงี้ยเหรอ
งงเลยคะ <laughs> ดูผมคนแม่ลีน่า นี่นะคะก็คือ DL <gasps> เขาปิดตรง The Essence ไปแล้วอันนี้ก็คือโรงเรียนนะคะแล้วการที่เราจะเข้าไปเรียนนะคะก็คือเราจะต้อง คือมันปิดเลยแบบมันปิดไปเลยนะคะแล้วการที่เราจะเข้าเรียนนะคะ เราก็จะเข้าไปฝั่งนี้นะคะ like we're gonna go in here do you see the essence ฮะเราจะเข้าไปแล้วมันอันนี้คือฝั่งมัธยมนะคะก็คือข้างในนู้นจะเป็นแบบใหญ่ๆข้างในนะคะแล้วก็ฝั่งของนี้นะคือต้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ฝั่งประถมซึ่งจะบอกว่า มันก็ ได้อยู่ แต่คิดถึงเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะห้องสมุดอะจะมีของเยอะมากแบบห้องสมุดเปรียบเสมือนไม่ใช่ห้องสมุดไม่ใช่ห้องอ่านอะคือแบบเป็นห้องแบบเล่นอะเข้าใจปะ like a playground แล้วเมื่อก่อนแบบมี slider and stuff but like ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว เพราะว่าเด็กมันซนแล้วแบบเด็กทำพังนู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบ it's gone guys. Oh my freaking gosh. แต่ว่าที่เรียนพละคนก็ชอบไปถ่ายรูปตอนคืนมันสวยนะ ไปถ่ายได้ไหมอ่ะ
โอ้ยง่วงนอน
ขอร้องมันสวยมาก
อยากกลับบ้าน
โอ้ยตรงนี้ memory เยอะมากค่ะในนี้ memory เยอะมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เหมือนที่แบบให้ติวนะคะ แล้วก็จะมีขนมให้ด้วย ขนมฟรีนะคะ like
กดลิฟต์ลงไหมคะ
เราจะไปถ่ายชั้น10
ไม่อยากกลับบ้านแล้วไม่เหนื่อย
We start picking out check this out, fun, check this out. Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. So right now I am going to <laughs> right now I'm going to, oh, they closed it. Like you couldn't เข้าได้อยู่ มั้ง มั้งมั้งเข้าได้อยู่มั้งดูก่อน อ๋อ ปิด2 ทุ่มต้องปิดแล้วนะคะ
ปิดแล้วลูกไป กดพัดลม
เอ๊ะ แต่ตอนนั้นหนูมาตอนประมาณ like 5 ทุ่มอะ มันก็ยังไม่ปิด แสดงว่าเพื่อนบุกแน่เลย เพื่อนมามีเพื่อนเคยบุกเข้าไปตอน4 ทุ่มอะ
ไม่ได้นะคะ ทำตามกฎ สงสารสโนว์รอนาน
ถือ
แม่นอนอ่ะ
มันจะอือ คือเราถือโทรศัพท์เยอะมาก มีหนึ่ง สอง สามอะไรเยอะมากนะคะ ซึ่ง I love the fit today like จะให้ดู โอ้ จะให้ดู fit คือแบบนึงจะถ่ายรูป หลบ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 
เฮ้ยกดก่อนชั้นหนึ่ง อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ งงกับ เบบี้ เบบี้ทำแบบเป็น mirror เหรอ
Okay. Back.
เบา
Gonna do this every day. This that pretty go on to this art fun to this.
ๆไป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 ขอ ก็ภาพบังคับนะ
แค่คุณ